สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุขุสุขคนบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางบ้านไทยบ้านฟังลาวบ้านต่างประเทศก็ดีมื้อนี้ก็อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลาะอยู่ตลาดอำเภอคอนสวรรค์เด้อจ้าจังหวัดชัยภูมิ เลาะไปนำกันคือเก่านะจ้าเนาะ พาสิพาพี่น้องเลาะเข้าไปทางด้านในเด้อจ้า ตลาดอำเภอคอนสวรรค์เฮานี่สิมีทุกวันใน ที่ห้าเด้อจ้าพี่น้องทุกวันที่ห้า ของทุกเดือนแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนในพฤษภาคมจ้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศตอนนี้ก็ กำลังคึกคืนจ้าพี่น้องคนก็กำลังออกมาจับจ่ายซื้อของหลาย ซอยนี้ก็เป็นซอยแนวอยากแนวกินจ้า แต่ว่าสาวสอนพาเลาะสิพาพี่น้องเลาะเข้าไปทางไอ้ด้านในเด้อจ้า มื้อนี้ว่าเพิ่นไอ้ ได้หยังมาตอนพี่ตอนน้องเฮาแน่จ้าพี่น้องได้หยังมาค้ามาขายแน่ อืม ขนาดอำเภอนี่ขนาดสงกรานต์แล้วผ่านไปบางหันได้อจ้าพี่น้องคนก็ยังหลายคือเก่าอยู่จ้ายังออกมาจับจ่ายซื้อของดีคือเก่าอยู่ ตลาดอำเภอคอนสวรรค์เฮานี่ ข้าวหลาม ข้าวหลามแก่แล้วก็มีใจ ชิ้นละยี่สิบบาทสามชิ้นห้าสิบบาทเด้อจ้าพี่น้องเป็นข้าวเหนียวดำเฮาก็มี ข้าวเหนียวดำหรือว่าข้าวกำบ้านเฮานั่นล่ะจ้า อันนี้ก็สิเป็นไข่ปิ้ง
นกไปหน้าแล้ว
นกทอดจ้า แผงนี้เย่แล้วสิขายหมากทุเรียนหมดแล้วจ้าพี่น้อง หมากไม้มื้อนี้แล้วขายดีจ้าแผงนี่ เพราะว่าคนหลายแฮง มื้อเช้าเพิ่นแก่มาเต็มคันรถพุ่นเด้อจ้าหมากทุเรียนร้านนี้แต่ว่าเหลือบ่กี่หน่วยจ้าใกล้หมดแล้ว
คุณเลือกซื้อได้ตลอดทั้งร้านสำหรับสินค้าในวันนี้ขายรถเติมเอง
อันนี้ก็เป็นบักม่วง บักม่วงมหาชนกโลละยี่สิบบาทจ้า อันนี้ก็เป็นปลา ปลาขาวสวยเด้อจ้าพี่น้อง
สมุดระบายสีหูแปรงหูสับหูเต๋อหูเนยยกหลอดหูต้นกระเป๋าเพียงห้าบาททุกอย่างเพียงห้าบาทครับคุณฝอยขัดหม้อก็มีนะครับ
กุ้งสด ดักแด้ก็มามื้อนี้
ใหญ่เพียงห้าบาทครับ
กุ้งสดถาดละหนึ่งร้อยบาทคือเก่าจ้า
ทุกอย่างห้าบาทประเทศไทยผู้ขายอยู่เจ้าเดียวครับ
สาวสอนกำลังสิพาพี่น้องย่างเข้าไปข้างในเด้อจ้าแต่ว่าที่ลูกค้าเพิ่นลังออกมานั่นคือเพิ่นจับจ่ายซื้อของแล้วเด้อจ้าพี่น้องอันนี้คือเป็นขาออกเด้อแต่ว่าสาวสอนพาเลาะนี่ ย่างกำลังพาพี่น้องเฮาย่างเข้าไปจ้าไปด้านในเนาะ
ห้าบาททุกรายการ ครับเลือกได้ซื้อได้ครับในราคาห้าบาทเพียงห้าบาทเท่านั้น
แดดก็ฮ้อนคือเก่านั่นล่ะจ้ามื้อนี้
ซื้อไปขายก็ได้กำไรซื้อไปใช้ก็มีประโยชน์ครับแวะกันเข้ามาเลยครับตรงนี้อาทิเซ็นเตอร์นำสินค้าในราคาเพียงห้าบาท
มื้อวานลมมาฝนว่าเป็นฝนสิตกจ้าพี่น้องบ่ตกมีแตะลมอ้อยต่อยมื้อวานนี่ก็ได้ ฝนตกยากคักตกยากแน่จ้าปีนี้
ห้าบาท มาให้พ่อแม่พี่น้องได้มีโอกาสเลือกซื้อกันเลยครับ
ร้านนี้บ่บ่ได้พลาดเด้อจ้าพี่น้องขายทุกอย่างห้าบาท ห้าบาท ห้าบาท ผู้ใดกายไปกายมากก็แว่จ้าร้านนี้ เพิ่นสิขายสินค้าทุกอย่าง
ตามกระแสเสียงเข้ามาเลยครับตรงนี้เวลานี้สินค้า
ห้าบาทขึ้นไปจ้า บ่มีพลาดจ้าพี่น้องร้านนี้มายามใดเพิ่นก็ได้ขายดีคือเก่า
ราคาห้าบาท ห้าบาททุกอย่างครับสอเขียนคิ้ว
เพิ่นสิขายพวกของเบ็ดเตล็ดของใช้ภายในครัวเรือนเฮาเด้อจ้า
เราก็มี หวีห่างหวีแหลม ไม้แคะหูช้อนกาแฟกาวน้ำไม้จิ้มฟันหรือว่าจะเป็นแปรงสีฟันหรือว่าจะเป็นพวกชุดเพชรชุดตกชุดดำชุดปากเป็ด
เป็นพวกถุงหมวกถุงมือ
สะบัดหรือจะเป็นที่คาดผม
ถุงเท้าก็มีเด้อจ้าพี่น้องถุงเท้าเด็กน้อยนักเรียนเฮาก็มีคู่ละสิบห้าบาท
หรือจะเป็นต่างหู ยางสีห้าบาทเหมือนกันผ้าเช็ดหน้าราคาห้าบาทกรรไกรตัดเล็บก็ห้าบาทครับถูกอย่างนี้ประหยัดอย่างนี้อย่าพลาดครับพี่น้อง
ถุงเท้านักเรียน ถ้านั่นก็สิเป็นพวกไอ้ ฝอยขัดหม้อน้ำยาล้างถ้วยล้างบ้วงเฮาจ้า
มีโอกาสแวะเวียนกันเข้ามาเลยครับซื้อกันที่สิบชุดยี่สิบอย่างเพียงร้อยเดียวเท่านั้นราคาถูกและประหยัดสำหรับลูกค้าที่สัญจรไปมา
กุ้งถาดละหนึ่งร้อยบาทคือกันจ้าพี่น้องเจ้าเดียวกันเด้อแต่ว่าเพิ่นแยกแยกหม่องขายจ้าด้านนี้ก็สิเป็นหอมกระเทียม
แวะเข้ามาที่ร้าน อาทิเซ็นเตอร์ได้เลยครับตั้งเตรียมเลือกขายกันราคาดีตลอดทั้งร้านทุกอย่าง
หอมกระเทียมไอ้กำลังลงนะจ้าพี่น้องเครื่องโลยี่สิบบาทโลหนึ่งสี่สิบบาทเด้อจ้า
ขายกัน ทุกอย่าง
ผู้ใดอยากได้หอมไปไปถ้าอยากถ้ากินเนาะจ้าเนาะ
มีโอกาสตามกระแสเสียงกันเข้ามาเลยนะเลือกซื้อเลือกหา
เป็นบักพริกเป็นกระเทียมก็มี พริกแห้ง
เลือกดูกันได้เลยครับสินค้าราคาประหยัดทุกอย่างอะไรอะไรก็ห้าบาท
สินค้าทุกอย่างยี่สิบบาทมาไปแล้วก็
ยกเว้นกระเป๋าตังค์พ่อค้าแม่ค้านี่แหละครับนอกนั้นหยิบไปได้เลยครับเลือกไปเลย
เดินนี่ ต้องการสินค้าของยาลดยาลดยาลดนี้ขึ้นมากันครับที่กับสินค้าทุก
ราคากัน
นี่ก็ผลได้กรรไกรก็ผลดีนะครับ
อย่างยี่สิบบาทนะ
ประหยัดเวลาได้ประหยัดรายจ่ายก็ดีครับ
ไม่ว่าจะเป็นช้อนตักข้าวเหล็กย่างปลาเหล็กที่ทานขายกันราคายี่สิบ
จากร้อยห้าสิบขายร้อยเดียว
ร้านนี้ก็ดักแด้ถาดละสี่สิบบาท
บาทครับ เดินกันมาเรื่อยๆเลยนะครับตามสวนตามสายมาเลย
เป็นหอย หอยแครงโลละหนึ่งร้อยบาทจ้า
สำหรับลูกค้าที่อยู่ในร้านก็เลือกดูเลือกชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ มันหยังนี่พี่น้อง
ได้สินค้าแล้วก็รบกวนจ่ายตังค์กันด้านหน้านะฮะ
ไม่หยังนี่อ้ายเพิ่นเอิ้นว่าหยังเนี่ยไก่หยังอะ
สำหรับผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาด้วยนะครับรบกวนดูแลที่ร้านกันสักนิดนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อนกกระจอกเทศเด้อจ้าพี่น้องนกกระจอกเทศ อืม อันนี้เป็นงานฝีมือเด้อจ้า
สำหรับสินค้ามีให้ท่านได้เลือกกันเยอะแยะจนเลือกกันไม่ถูกกันเลยทีเดียว สงสัยสินค้าตัวไหนมันคืออะไรใช้ยังไงประโยชน์อะไร
นกกระจอกเทศมีแม่แล้วก็มีลูกนกกระจอกเทศพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง
สอบถามพนักงานได้เลยนะครับสินค้าบางอย่างบางตัวเรารับส่งจากต่างประเทศนะ
เคียง
มีสิทธิ์ดูแค่ภาพอันนี้พอเดาได้นะ
ด้านในก็สิเป็นร้านผ้าม่าน ผู้ใดอยากซื้อไปใส่หน้าต่างเฮียนก็มี
แต่สินค้าไม่มีแม้กระทั่งภาษาไทยและไม่มีรูปภาพให้เราดูอันนี้ต้องใช้จินตนาการกันเยอะหน่อยนะฮะคุณพี่
ร้านนี้ก็สิเป็นร้านแม่พร
พนักงานของเรายิ้มแย้มแจ่มใสบริการเป็นกันเองฮะ
มื้อนี้แม่พรเพิ่นได้มันแก้วมาขายพร้อมเด้อจ้าพี่น้องบ่รู้ว่าเราขายโลละจักบาทจ้า
มั่นใจกับบริการสินค้าของทีมงานของไอ้หนุ่มจตุรัสทุกอย่างยี่สิบบาท
แล้วก็มีฮอดบักไฟพร้อม หมักไฟออกมาใหม่ๆหัวแต่เห็น
ผมได้ยินข่าวไว้ว่าที่สุดแห่งความเสียดายคือตายไปแล้วใช้เงินไม่หมดที่สุดแห่งความตลกคือใช้เงินหมดแล้วแต่ยังไม่ตาย
ลูกค้าเพิ่นสิหลายได้อจ้าแม่พรร้านนี้ เพิ่นสิปูพื้นขายเลย เพิ่นสิมาขายพวกไอ้ พวกผักพวกบักพริกบักแตงบักเขีย บักแตงโมหน่อยไว้ถ้าลวกจ้าพี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็นแชมพูอาบน้ำสัตว์เลี้ยงครับ
เพิ่นสังเกตลูกค้ายืนรอ
หูฟังไร้กล่องถาดทำน้ำแข็งกล่องโอระตงปลาเล็กสามใบปลอกหมอนชุดน้ำชาทุกอย่างขายกันเพียงยี่สิบบาทครับแก้วน้ำครับกล่องใส่ดินสอกล่องใส่สีนักเรียนครับอัลบั้มรูปถ่ายสมุดพกพาแปรงสีฟันช้อนตักข้าวสมุดเครื่องเขียนดินสอยางลบ
ยืนถ้าซื้อนะจ้าแม่ค้าก็ กำลังทอนเงิน หน่อไม้ มื้อนี้แม่พรได้หน่อไม้มาพร้อมหน่อไม้สดๆเลยหน่อไม้กิมซุนจ้าพี่น้อง บักพริกก็มี บักแตงโมหน่อยก็มามื้อนี้
คุณพี่คุณน้องอยากจะได้ของเล่นแบบไหนอย่างไรนะเลือกเอาเลยครับไม่ว่าจะเป็นไม้จิ้มฟันที่รองขาตุ๊กตาข้าว ถ่านไฟฉายสมุดบัญชีสมุดอีกเล่มใหญ่ๆนะ
บักเขือเหย้าก็ยังหน่อยๆบักเขือข้าวโพดมีหมดจ้า
ไฟฉายกระบอกใหญ่ๆสีหลากหลายสีหลากหลายขนาดนะกระเป๋าสตางค์น้ำมันมะกอกน้ำยาขัดเล็บครับสบู่ไว้ถูตัวฝอยขัดหม้อกรรไกรตัดเล็บนะครับมีดโกนสองคมมีดเล่มเล็กเล่มใหญ่กีวีขัดรองเท้า
คนกะสิหุบออกหุบเขาจั่งซี้เด้อเด้อจ้าพี่น้อง
วันนี้เราก็นำมาทุกอย่างยี่สิบบาทเท่านั้นครับ ทุกอย่างยี่สิบบาทครับคุณพี่จะช้าอยู่เพื่อ
บรรยากาศตอนนี้คนกะ เข้าไปด้านในก็หลายเด้อจ้า ด้านในช่วยทั้งเทิงพูนสิเป็นพวก
ช้าอยู่ทำไมครับคุณพี่เดินกันเข้ามาซื้อหากันได้เลยครับสำหรับสินค้าพลาสติกราคาถูกๆครับถาดใบใหญ่ๆครับคุณพี่มีหลากหลายสีให้ท่านได้เลือกสรรกัน
เสื้อผ้าหน้าแพรเด้อจ้าพี่น้องพวกปลอกหมอน พวกปลอกหมอนพวกเกิบพวกไอ้รองเท้านักเรียน
ถาดก็มีหลายแบบนะมีหลายทรง ตะแกรงหลากหลายขนาดขันน้ำมีด้ามจับไม่มีด้ามจับแม่ใช้กันสารพัดประโยชน์กันเลยคุณพี่ ถังน้ำเหยือกน้ำถ้วยจานช้อนที่นี่มีครบทุกอย่างมั่นใจได้เลยครับกับทุกอย่างขายกันเพียงราคายี่สิบบาทนะ
ส่วนแนวอยากได้กินกะสีสิอยู่ทางด้านหลังที่สาวสอนพาเลาะพามาเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าโซนนี้ก็สิเป็นโซนพวกไอ้
ตรงกันเข้ามาเลยนะชอบสินค้าแบบไหนอย่างไรฮะที่นี่เราให้คุณพี่เลือกกระเป๋าเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ
เสื้อแพเสื้อผ้าหน้าแพรเฮานั่นล่ะจ้าเข้ามาทางนี้คนก็หลายคือกัน บรรยากาศโดยรวมมื้อนี้ของอำเภอคอนสวรรค์จ้าพี่น้องทุกวันที่ห้า ของเดือน บ่มีหยุดจ้าเปิดตลอด
จ้า
หันฮอดวันที่ห้าของเดือนนี้เปิดตลอดจ้าพี่น้อง
ของถูกละลานตา
เปิดทุกเดือน
งานของ
บ่มีการหยุดจ้าบ่ว่าสิเป็นหน้าเทศกาลหยังก็ซ้ำ สิบ่มีการหยุด อู้คนหลายอยู่ตอนนี้จ้าด้านด้านในโซนเสื้อผ้าหน้าแพรก็ได้ แต่ละร้านคึกคืน ขายดีจ้ามื้อนี้พ่อค้าแม่ค้าเฮาขายดีสุร้าน
งานของเราบริการ
ทางคนเพิ่นซื้อซื้อแล้วออกออกเมียกลับเมียแล้วก็มีเด้อจ้าพี่น้องอันนี้ ถ้าลางคนเพิ่นก็หัวตะเข้ามาก็มีจ้าหัวตะเข้ามาจับจ่ายซื้อของก็มี
กันเลยทีเดียววันนี้ วันนี้ทีมงานของแม่ยงจังหวัดนำสินค้ามาบริการ
นี้ครับผมอย่าละเลย อยากสวยเลยมาเลือกซื้อหากันครับ
ท่าน
พ่อค้าแม่ค้าเฮาขนาดใด
คุณพี่ เลือกซื้อรองเท้า
สงกรานต์แล้วไหมก็ยังขายดีเด้อจ้าพี่น้องอำเภอคอนสวรรค์เฮานี่ถือว่าเขาเจ้า
เลือกดูเลือก ไปเรื่อยๆ กุมารทอง เราให้บริการ
ซื้อของดีคักอยู่เด้อจ้าอำเภอบ้านนี่
กุมารทองรองเท้า
อำเภอคอนสวรรค์เฮานี่
ประทับใจครับ
ลมเริ่มมาแล้วจ้าหันฮอดเวลา
เราทุกคู่ทุกแบบ
เริ่มรอๆสิใกล้สิเที่ยงสิบ่ายนั่นได้เวลาของลมของฝนมาแล้วจ้าพี่น้องแต่ว่ามีแต่ลมบ่มีฝน
ก็ดูดีนะ ส่งตรงจากเมือง
เพื่อคุณน้องหนูที่
ลมแห้งลมแรงมาจ้า
ท่านกันเลยทีเดียวนะครับเดินกันให้ นะครับอาจจะอยู่ไกลหน่อยแต่รับรองคุ้มค่าคุ้มราคาสบายหายห่วงเมื่อมาซื้อกับพี่พงษ์กุมารทอง
ส่วนนี้สิเป็นโซนรองเท้าเด้อจ้าพี่น้องโซนขายเกิบ เกิบซุป
ไม่ลดราคาก็เหมือนลดราคางงงงก็พี่พงษ์กุมารทองไม่ขายถูกกว่าใครอื่นอยู่แล้วครับเป็นนี่รองเท้าคู่ใหม่ๆหน้าใหม่ๆคืนมาใหม่ล่าสุด
อันนี้ร้านนี้ เพิ่นสิขายเกิบแล้วจ้าพี่น้องสายยาเพิ่นสิว่า
หาซื้อที่อื่นไม่มี แต่สำหรับร้านพี่พงษ์มีแน่นอนครับ
ขายดีซุมื้อสังเกตเบิ่งเลยคนร้านเพิ่นจ้าสมเพิ่นเว้าอยู่ดอกเพราะว่า
แต่ละนัดรองเท้าคู่ใหม่ๆจะไม่ซ้ำหน้ากันอยู่แล้วครับสำหรับรองเท้าละ
นั่นเจ้าของเพิ่น เจ้าของร้านขายดีซุมื้อจ้าสมสายาของเพิ่นอยู่ เพิ่นสิขายเกิบมีเกิบสุย่างจ้าพี่น้องของเด็กน้อยของผู้ใหญ่มีหมด เข้ามาด้านในนี่คนกะ กะหลายอยู่เด้เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ อยู่ทางนอกกะหลายทางในกะหลายถือว่าหลายอยู่เด้นี่จ้าขนาดสงกรานต์หัวตะเลียว
สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านนะครับ
ว่าแม่นเขาเจ้าสิบ่ออกมาจับจ่ายซื้อของแต่ว่าเขาเจ้าก็ออกมาคือเก่า
และที่ขาดไม่ได้เลยคือ และวันนี้ทีมงานของพี่พงษ์กุมารทองได้มาเปิดบริการทุกท่านกันที่นี่กันเช่นเคยนะครับแล้วก็ต้องขออภัยกันเช่นเคยนะครับหากเสียงหนึ่งเสียงใดต่อไปนี้ไปรบกวนท่าน
เป็นพวกไอ้เสื้อผ้าหน้าแพรเด้อจ้าพี่น้อง
ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ทางในเฮานี่ที่สาวสอนผ้ารอผ้าเขามานี่มีแต่พวกเสื้อผ้าหน้าแพร
ในทุกวัน ที่อยู่ที่เอาความหล่อไปฝาก
มามีไหม
แต่นั้นมีเรื่องที่เอาความหล่อกลับคืนมาก็ดี
ยับเข้ามาทางในอีกก็สิเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อจ้าพี่น้องเป็นโซนๆไปเป็นแยกโซนๆไปเด้อจ้าเสื้อผ้าหน้าแพรแต่พุ่นสุดพุ่นกัก
ทุกตัวนะ
พุ่นเลี้ยวเข้าไปทางในจ้าพี่น้อง
เข้ามาดูก่อนกันได้
เป็นพวกไอ้เสื้อผ้าหน้าแพรทั้งนั้นเลยจ้า
จะถูกไหม
ก็สิมีปลาปนแน่เล็กน้อยพวกไอ้ของสอกของใส่นั่นแหละจ้าพี่น้อง พวกเกิบ
มาเปิดบริการพี่น้องชาว
ถ้าพุ่นเขาเจ้าก็หุ้มซื้อเกิบแต่ว่าส่วนมากด้านในนั่นสิเป็นไอ้ เสื้อผ้าผู้ใหญ่เด็กน้อยมีหมดจ้าพุ่นทางในเข้าไปเลิกๆแต่ว่าสาวสอนผ้ารอบ่ผ้ายางเข้าไปจ้า
ได้นะเอาเลยครับเข้ามาดูก่อนยาวเข้ามาดูก่อน
ตลาดไอ้อำเภอคอนสวรรค์นี่เป็นตลาดใหญ่อยู่เด้อจ้าพี่น้องหันเป็นย่างกะ คือย่างบ่บ่หมดดอกหันบ่ตั้งใจย่างอีหลีจ้าย่างบ่หมดเพราะว่ามันเป็นตลาดใหญ่จ้า แต่ว่าสาวสอนพาเลาะกสิไทย ภาพบรรยากาศโดยรวมของมื้อนี้อำเภอคอนสวรรค์ให้พี่น้องเบิ่ง ซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้อง สาวสอนพาเลาะกสิพาไปรออีกเด้อจ้ามือรุ่นแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะไปลุ้นน้ำกันว่าสาวสอนพาเลาะสิพาพี่น้องเฮานี่ ไปรออยู่ไสแน่ ไปรออยู่หม่องใดแน่เนาะจ้าเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ บรรยากาศโดยรวมก็เป็นเป็นประมาณนี้นะจ้าพี่น้องของอำเภอคอนสวรรค์เฮาจ้าจังหวัดชัยภูมิ
ป้าหน้ากันเลยทีเดียวนะครับเดินกันให้ดีนะครับอาจจะอยู่ไกลหน่อยแต่รับรอง
ฮาลังลานเพิ่นกะเอ
เอาละครับราคาระบุว่า
คนหลายนะจ้าพี่น้องฮาลังลานคนกับบ่หลายแล้วแต่ลูกค้าเนาะแล้วแต่ลูกค้าว่าสิมักซื้อร้านใดจ้าพี่น้องผู้ใดเชื่อแขกดีก็ได้เด้อจ้าผู้ใดเว้าบ่แซ่บบ่ม่วนลูกค้าก็สิบ่เข้าเด้อจ้าเขาเจ้าจื้อได้คือหยังเด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาได้เป็นแม่ค้านี่หันเฮาเว้าเว้าบ่ม่วน
ใหม่ๆจะไม่ซ้ำหน้ากันอยู่แล้วครับ
เขาเจ้าก็บ่ค่อยอยากเข้ามาหาเฮาจ้า
ยาวขึ้นแล้วครับราคาตามป้ายนะพี่เดินกันเข้ามาเลย ราคาตามป้ายนะฮะ
แต่ว่าหันร้านใดเว้าดีเว้าม่วนเขาเจ้าก็จื้อไว้จ้าพี่น้อง เขาเจ้าก็ย่างเข้าโลด
สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านนะครับ
จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เขามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะมื้อนี้ก็
และที่ขาดไม่ได้เลยคือทีมงานที่เป็นกุมารทอง และวันนี้ทีมงานของที่เป็นกุมารทองได้มาเปิดบริการทุกท่านกันที่นี่กันเช่นเคยนะครับ
ขอบบุญขอบคุณอีกเทียหนึ่งเด้อจ้าหันเว้าผิดเว้าถูก ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ต้องขออภัยกันเช่นเคยนะครับหากเสียงหนึ่งเสียงใดต่อไปนี้ไปรบกวนท่านที่เป็นกุมารทองต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
บางเทียก็เว้า หัว หัวนัวหัวม่วนเนาะจ้าเนาะบางเทียก็เว้า
มีชื่อเล่นต่อจากนี้ไปอยู่กับผมมีชื่อตะวันหาดใหญ่
อันคำบ่อันนั้นปานใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้
มีคือที่เอาความหล่อไปฝากไว้ที่ แต่ดันมีเหี้ยไปเอาความหล่อกลับคืนมาสักที วันนี้พูดกันสดๆจากกันสดๆไม่ได้เขียนสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นหากคำพูดหนึ่งวาจาใดไม่เป็นที่พอใจท่านต้องขออภัยมาด้วยนะครับ เอ้าไม่ต้องพูดกันมากความขายของกันเยอะหน่อยครับเจ๊ใหญ่
คลิปนี้ก็ขอบคุณอีกเทียหนึ่งนะจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ้าคลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่เนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะขอตัวกันนะจ้าพี่น้อง
บาทเช่นกันครับ
ขอย่างเที่ยวตลาดต่อก่อนนะจ้าคลิปนี้ก็
แต่ที่มา
ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
ตอกผลไม้ไขควงก็ยี่สิบบาทเช่นกันครับ ค้อนตอกตะปูค้อนหัวยางค้อนหินก็ยี่สิบบาทเช่นกันครับ ผมผ้าผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดมือก็ยี่สิบบาทเช่นกันครับ สำหรับทีมงาน